งานปวดหัวมาอีกแล้วนะครับคันนี้ กับเครื่อง สอง แอล นะครับ สอง แอล ไมตี้ X คันนี้น่างานปวดหัวมาอีกแล้วนะครับ อันนี้สูบที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ตอนนี้มันมีจุดที่มันยังไม่สามารถประกอบเครื่องได้นะครับ เดี๋ยวเราผมพามาให้ดูเนาะ นี่ครับ เนื้อเสื้อสูบมันแหว่งนะครับ ตรงนี้ แหว่งตรงไหนไม่แหว่งนะครับ มาแหว่งตรงขอบเก็บแรงอัดพอดีเลยนะครับ ประกอบไปก็ไม่น่ารอดนะครับ อันนี้รั่วนะรั่วแน่นอน อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ของสูบที่สามนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นสามสี่ขีด มันจะเป็นสามสี่ขีดอยู่ตรงเนี้ยครับ อันนี้มือลูบรู้เลยครับ ว่ามันเป็นร่องลึกหายลงไป อันนี้ประกอบไปก็น่าจะรั่วนะครับ ไม่น่าอยู่เลย แต่อันเนี้ย สูบที่สามนะครับ น่าจะใส่เสื้อเก็บน่าจะหมดรอย แต่ปัญหาที่น่าปวดหัวคือสูบที่สองนี่แหละครับนี่ ไม่รู้จะทำยังไงให้หมดนะครับ เครื่อง ไมตี้ X เชียงกงตอนนี้ตัวหนึ่งประมาณหกหมื่นนะครับ แพงกว่าตัวรถอีก ตัวประมาณหกหมื่นเดี๋ยวต้องหาวิธีซ่อมนะครับ ถ้าซ่อมได้นะ คงต้องคว้านปอกสูบปอกที่สองทิ้งนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เคยตีปอกมาแล้ว ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นเป็นเสื้อดิบเป็นเสื้อแท้โรงงานนะครับ ไม่ใช่นะครับ เคยเคยตีปอกแล้ว เดี๋ยวต้องให้ลงกลึงดูก่อนนะครับ ถ้าซ่อมได้นะ คงต้อง คว้านปอกทิ้งแล้วก็เชื่อมเชื่อมให้เต็มนะครับ เชื่อมให้เต็ม แล้วก็คว้านปอกทิ้งลงปอกใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปทั้งเสื้อทั้งฝาเลย นะครับ เราใส่เสื้อเราต้องควรจะใส่ฝาด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปให้ครบๆเนาะ เรามาดูของเสียนะครับ ในเบื้องต้นที่ผมผ่าเครื่องออกมากันนะครับเนาะ อันดับแรกที่ผมเห็นเลยนะครับ ชาร์ปมันเบียดนะครับ ชาร์ปมันเบียดมันสึกไม่เท่ากันนะครับ มันสึกคล้ายๆ มันกินเป็นส่วนๆกินไม่เท่ากันนะครับ ทุกตัวจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้งข้ออกแล้วก็ข้อก้านเนี่ยครับ ดูเลย เครื่องตัวนี้ก็ประกอบมาได้ไม่นานนะครับ ก็มีอาการ มีเสียงดังในเครื่องครับ แก๊กแก๊กแก๊กเวลาเราเร่งเครื่องนะครับนี่ ถอดออกมาเนาะ ก็ ผมก็จะเขียนอันนี้ข้ออกข้อที่ห้านะครับนี่ อันนี้อันนี้ยังไม่เบียดนะครับนี่ แต่อันนี้มันกินข้างนะครับ กินข้างเดียวเนาะ เรามาดูข้อนี้บ้างอันนี้ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนะครับ นี่ครับ เบียดตรงขอบข้างนิดนึงนะครับนี่ นะครับ อันนี้คือชาร์ปเบียด นะครับ ทั้งข้ออกแล้วก็ข้อก้านเป็นเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าข้อก้านเนี่ย มันจะเป็นเส้นด้วยนะครับ เนี่ยเป็นร่องร่องลึกเลยเนี่ยครับ ถ้าเอานิ้วกดดูนะ มันจะเป็นร่องลึกเลยครับนี่ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เครื่องตัวนี้มีเสียงดังด้วยนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเฮียตง คันนี้นะครับ TOYOTA ไมตี้ X นะครับ รหัสเครื่อง สอง แอล นะครับเนาะที่ได้บอกไปในข้างต้นนะครับ ที่ผมได้เล่าของเสียให้ฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับ ที่ผมก่อนหน้านี้ที่ผมอัดคลิปให้ดูเนาะที่ว่าหน้าเสื้อสูบมันเสียนะครับสองอันเนาะ อันนี้เสื้อสูบได้ ซ่อมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนแท่นแล้วนะครับ อยู่บนแท่นเรียบร้อยแล้วเตรียมจะพรุ่งนี้ก็เตรียมล้างแล้วก็จะลงข้อเหวี่ยงลงลูกสูบแล้วนะครับ สรุปว่าอันนี้นะครับที่มันเป็นรอยแหว่งนะครับ ในตอนเช้าที่เอาให้ดูนะครับเนาะ ที่มันมีสองอันนะครับ สรุปลงกลึงเขาบอกว่าเชื่อมได้นะครับปลอกสูบไม่ไม่เสียด้วยนะครับ แล้วก็ทำการได้เชื่อมนะครับเนี่ยเชื่อมเก็บรอย เชื่อมให้มันเต็มนะครับเนาะ เชื่อมหน้าให้มันเต็มใหม่ทั้งสองอันนะครับ แล้วตรงนี้ก็หมดรอยแล้วนะครับ ก็เชื่อมเสร็จนะครับ ก็ใส่หน้าเรียบไปนะครับ คันนี้ใส่เสื้อสูบไป ศูนย์จุดสอง ศูนย์สาม มิลนะครับเนาะ ใส่หน้าเสื้อไป ศูนย์จุดสอง นะครับ คันนี้มี เสื้อสูบตัวนี้นะครับ ของรถคันนี้มีเชื่อมหน้าเสื้อสูบนะครับหน่อสองรอย ใส่เก็บหน้าเสื้อนะครับ ขวานไซส์ห้าสิบนะครับ ขวานลูกสูบใหม่เป็นไซส์ห้าสิบ ปาดหัวลูกสูบด้วยนะครับ เช็คเมนเสื้อแล้วนะครับ เมนเสื้อไม่พังนะครับ เมนเสื้อปกติดีนะครับ ไม่มีพังเนาะ ในส่วนของฝาสูบนะครับ ฝาสูบก็ได้ ทำการใส่หน้าเสื้อมาด้วยนะครับ เอ้ยใส่หน้าฝามาด้วยนะครับ เลี่ยมแพทเลยเงาวับ โอ้เสียงดังจัง อันนี้ก็ใส่หน้าฝาสูบมาแล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นผิวดิบอยู่นะครับนี่ มันจะมีรอยเป็นเส้นๆนะครับ จะมีรอยเป็นเส้นๆ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาขัดเก็บเงาด้วยนะครับ ฝาสูบอันนี้นะครับ เช็คแตกแล้วไม่มีฝาแตกนะครับ แต่ว่าปลอกวาล์วนะครับ ปลอกวาล์วพังนะครับเนี่ยเนี่ยที่เป็นวงกลมอยู่ปลายนิ้วเนี่ยครับ ปลอกวาล์วนะครับเนี่ย ปลอกวาล์วแปดตัวหลวมเกือบหมดเลยนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนปลอกวาล์วนะครับ เจียบ่าวาล์วใหม่นะครับ เจียบ่าวาล์วใหม่ทั้งแปดอันเลยนะครับ นี่เนี่ยไล่ไปเลยแปดอัน แล้วก็วาล์วไอดีใหม่สี่ตัว วาล์วไอเสียใหม่สี่ตัวนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทยอยล้างนะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราล้างเสื้อสูบก่อนนะ อีกต่อไปนะครับ อันนี้คือส่วนของฝาสูบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของต่อไปนะครับ ในส่วนของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เช็คแล้วนะครับ ไม่มี ไม่มีคดนะครับ แต่ว่าคันเนี้ยที่มาตอนแรกที่ว่ามันมีอาการชาร์ปเบียดเนาะ ที่ว่ามีอาการชาร์ปเบียดมาชาร์ปแหว่งไปเป็นซีกๆนะครับเนาะ สันนิษฐานว่าเนี่ยครับ ข้ออกข้อเมนนะครับ หรือว่าข้อก้านเนี่ย อาจจะไม่เป็นไม่เป็นวงกลมนะครับ คล้ายๆว่ามันเป็นลูกเบี้ยวนะครับ เบี้ยวเป็นรูปไข่ นะครับ ก็เลยทำการเจียข้อเหวี่ยงใหม่ เจียไซส์ยี่สิบห้านะครับ ทั้งข้ออกแล้วก็ข้อก้านนะครับ ไซส์ยี่สิบห้าไซส์ยี่สิบห้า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 หมดเลยนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่คดก็เจียไซส์ยี่สิบห้า ข้อเหวี่ยงมันจะเริ่มต้นที่ไซส์ศูนย์นะครับ ไซส์ยี่สิบห้าไซส์ห้าสิบไซส์เจ็ดห้า แต่ส่วนมากคนจะนิยมเจียแค่ไซส์ยี่สิบห้านะครับ ไซส์ห้าสิบหรือว่าไซส์เจ็ดห้าเวลาเจียไปแล้วเนี่ย เนื้อพวกเนี้ยครับ เนื้อพวกเนี้ย มันจะเริ่มบางนะครับ เนื้อมันจะน้อย แล้วก็ทำให้ข้อเหวี่ยงขาดได้ง่ายขึ้นนะครับ พูดง่ายๆ คือถ้าที่รถ เจียข้อเหวี่ยงเยอะ จะใช้งานหนักไม่ค่อยได้นะครับ จะดันแรงๆดันหนักๆเนี่ย มันจะทำให้ข้อขาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเจียนะ จะสุดก็น่าจะไซส์ยี่สิบห้านะครับ ถ้าเกินกว่านี้จะแนะนำเจ้าของเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเส้นใหม่ไปนะครับ อะไหล่บางส่วนก็ล้างเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกออยน้ำมันเครื่องนะครับ ฝาหน้า ฝาหลังฝักบัวนะครับ ก็ล้างเตรียมไว้ให้ละ อันนี้ก็ คอมันผุนะครับเนาะก็ตัดต่อเชื่อมคอใหม่ให้ อันเนี้ยฝาแท้ไม่มีขายนะครับ มันมีแต่ฝาเทียมนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนของใหม่เนาะ ฝาเทียมเนี่ย ไม่รู้ว่าปั๊มน้ำมันเครื่องอะครับ มันจะดีไหม มันจะไม่สู้ของแท้นะครับ ฝาเทียมเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอันเนี้ย ซ่อมได้ผมจะซ่อมเอานะครับ เน้นซ่อมเอา เพราะว่าฝาแท้ยังไงก็ต้องดีกว่าฝาเทียมเนาะ แต่ฝาเทียมมีขายเยอะครับ ทั้งฝาหน้าไส้ออย ฝาออยเนี่ยของเทียมมีขายเยอะ เยอะมากเลยครับ แต่อันเนี้ยไส้เต็มอยู่นะครับ นี่ไปดูไปดู เนี่ยครับ ถอดมาไส้ยังเต็มเนื้อยังเต็มดีนะครับ เนี่ยไม่ไม่มีน้ำกัดไม่ไม่มีผุนะครับ อันนี้ก็ใช้ของเก่าได้นะครับ โอเคครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับของไทเกอร์คันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปตามดูใน อี พี ที่สองกันนะครับ